สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่สวนบ้านดอกไม้จำหน่ายคุณนายตื่นสายและแพรเซี่ยงไฮ้อุตรดิตถ์ค่ะ เบอร์โทรนะคะ 0815331091 วันนี้พามาชมคุณนายตื่นสายแปลงที่2นะคะ แปลงนี้ก็พร้อมตัดแล้วนะคะ ใครที่สนใจกิ่งพันธุ์นะคะ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0815331091 นะคะ หรือว่าเข้าไปดูข้อมูลที่เพจก่อนก็ได้นะคะ ที่เพจ สวนบ้านดอกไม้จำหน่ายคุณนายตื่นสายและแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ นี่วันนี้เราพามาชมสีทูโทนสีนี้กัน เพิ่งออกดอกนะคะสำหรับแปลงนี้ นะคะ เรามีชุดเล็กให้กับคุณลูกค้าได้เลือกด้วยนะคะสำหรับชุดทดลองปลูกนะคะ มัดแยกสีทูโทนให้10 สีนะคะ 99 บาท ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ นี่จะเป็นสีไม้เมล็ดที่สวนนะคะ ชื่อโอลีฟนะคะ เพราะว่าน้องสูงมาก ให้ดูนิดนึง สูงเกินฟุตนะคะ อันนี้เขาสมบูรณ์แล้วนะคะ ออกดอกแล้ว นี่ สูงเกินฟุตเลย ลำต้นตั้งตรงนะคะ สีก็จะเป็นทูโทนนะคะ กลีบขอบใบเป็นสีบานเย็นโคนออกสีครีมครีม นะคะ ใครสนใจสีนี้ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ ชุดเล็กนะคะ ทดลองปลูกนะคะ แบบทดลองปลูกชุด 10 สีนะคะ มัดแยกสีให้เลย 99 บาทนะคะ ประมาณ 7-8 ขีดนะคะสำหรับ ชุดเล็ก แล้วก็มีชุด 1 กิโลนะคะ มัดแยกสีให้ 20 สี 20 สี 159 บาทนะคะ ชุด 2 กิโล ตัดให้ 25 สีเลย 259 บาท 3 กิโล 35 สี 359 บาท 4 กิโล 45 สีเลยนะคะ แล้วก็ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ 5 กิโลแถม 1 กิโลนะคะ รวมเป็น 6 กิโลเลย ตัดให้ 50 สีขึ้นไปนะคะ 559 บาท ใครที่สนใจชุดใหญ่ทักมาได้เลยนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ส่วนใหญ่ก็จะตัดเกินถึง 60 กว่าสีเลยทีเดียวนะคะ มาดูสีนี้อีกสีหนึ่งนะคะ สีนี้กิ่งดกมาก เขาแตกกิ่งไวนะคะ สีนี้แตกกิ่งไวดอกดก ทำเป็นพุ่มสวยมาก สีนี้ เราอดทนรอน้องนะคะนำเข้าจากมาเล เป็น 10 วันเลยนะคะ กว่าจะได้มา ใครที่สนใจปลูกดอกไม้นะคะ หรือว่าชอบดอกไม้นะคะ ก็อยากแนะนำคุณนายตื่นสายนะคะ เพราะว่าเขาโตไว ได้ชมดอกเร็วนะคะ ประมาณ1เดือนก็ดอกบานสะพรั่งเป็นทุ่งแล้วนะคะ นี่ สวยๆนะคะสำหรับร่องนี้มีทั้งหมด 20 กว่าสี สนใจทักกันเข้ามาได้นะคะ ที่เพจสวนบ้านดอกไม้จำหน่ายคุณนายตื่นสายและแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ หรือว่าโทรที่เบอร์ 0815331091 มาดูอันนี้ด้วย นี่ก็เป็นไม้เมล็ดนะคะ ที่เราเก็บเพิ่ม กิ่งใหญ่แข็งแรงนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะสำหรับสีนี้เขาแข็งแรงมาก แล้วก็มาดูน้องสีนี้อีกสีนึง นี่ก็สวย กำลังโต โตช้ากว่าเพื่อนเลย ไม่ค่อยได้น้ำ <laughs> ดูเจ้าของลำเอียงไงไม่รู้ สีนี้ก็สวย นะคะ ทูโทนทั้งนั้นนะคะสำหรับที่สวนเราเก็บเฉพาะสีทูโทนให้คุณลูกค้าเท่านั้น สนใจสีไหนทักมาได้ มาดูสีอื่นบ้าง วันนี้พาไปชมเยอะ สีนี้ก็สวย เป็นสีชมพูบานเย็นเลยนะคะ แล้วก็สีนี้ออกส้มๆแดงๆนะคะ ชื่อน้องส้มต้น นี่สวย สวยจริง วันนี้เรามาปิดท้ายด้วยสีนี้ ทูโทนเหลืองขาว สายหวานต้องมาแล้วนะคะ ใครอยากได้เฉพาะสีก็ทักเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราส่งสีให้กับคุณลูกค้าได้เลือกกัน วันนี้ลาไปกับสีนี้นะคะ สวัสดีค่ะ